แต่งหน้าทำผมด้วยตัวเองไปงานแต่งสามารถแต่งไปงานแต่งก็ได้งานเลี้ยง
ที่บริษัทก็ได้หรือจะเป็นงานเกษียณ
ใครที่มีปัญหาเวลาถ่ายรูปออกมาฉันก็แต่งหน้าสวยแล้วนะแต่ทำไมหน้าฉันลอยแกแกเลือกไปค่ะแกแต่งแต่ผิวไปค่ะ
ก็ควรระวังหลังจากลงสกินแคร์นะคะอย่าเพิ่งไปลงรองพื้นเลยนะถ้าไปลงรองพื้นเลยมันจะเป็นแบบ
งานแต่งที่ได้เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
อยากแต่งกับเขาเหลือเกินขาดเขินที่ยังไร้คู่
อู้ เอา กดกล้องแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะขอดมยาดมสักหนึ่ง ตัวแรกนะคะโซก็จะลงโทนเนอร์นะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Retinol Skin Re
Renewing Daily Microdose Serum ของ Kiehl's นะคะ
ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับอายุ สามสิบ บวกบวกขึ้นไปเลยเริ่มมีปัญหาริ้วรอย ก็อย่าลืมลงลิปบาล์มด้วยนะคะต่อมาก็ลง tone up นะคะ วันนี้เราจะใช้รองพื้นแบบซองค่ะนี่ของ cutepress นะคะจริงๆมีหลายยี่ห้อมากเดี๋ยวเดี๋ยวโซไว้รีวิวให้ดูเนาะ ใครที่เป็นมือใหม่กำลังอยากที่จะ ซื้อรองพื้นสักตัวหนึ่งอะเออแนะนำให้ไปซื้อแบบซองมาลองก่อนว่าเราอะชอบตัวไหนนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้ดีเราค่อยซื้อเป็นแบบขวดก็ได้จะได้ไม่เปลืองเงิน ข้อควรระวังโซลืมบอกนะย้ำ ข้อควรระวังหลังจากลงสกินแคร์นะคะลงพวกครีมบำรุงโทนเนอร์อะไรต่างๆกันแดดอะไรเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนรอให้ครีมมันแห้งก่อนนะอย่าเพิ่งไปลงรองพื้นเลยนะถ้าไปลงรองพื้นเลยมันจะเป็นแบบคราบเป็นเยิ้มๆหยาๆเลยห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาด อันนี้เป็น finish งานผิวงานแก้มวันนี้นะคะโซจะใช้สี Brown Brick ของโซเองนะคะตัวทาทับเมคอัพระหว่างวันได้เลยไม่เป็นคราบไม่เป็นปื้นนะคะ ส่วนงานตาวันนี้นะคะทุกคนงานตาวันนี้โซจะใช้สีวิ้งศูนย์สองนะคะโซชอบสีนี้มากๆเลยก็เหมาะกับการทาแต่งตาออกงานเลยเนี่ยมันจะเป็นวิ้งแบบนี้นะคะซึ่งมันไม่ได้วิ้งดูแบบ วิ้งเกินตัวนี้เหมาะกับมือใหม่มากๆมากๆเพราะว่าใช้สีเดียวคือจบเลย แนะนำเลยใครที่แบบแต่งตาแต่งหน้าตัวเองออกงานต่างๆใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะเนี่ยแค่ทุกคนลงไปแค่เนี้ยนี่เราแต้มมาแค่นิดเดียวนะแต่ pigment สีเขาคือแน่นมากสีชัดมากแล้วก็เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่เป็นปืดไม่เป็นก้อนนะคะ เห็นปะพอออกแดด คืนตาเราก็จะดูระยิบระยับแต่ไม่ได้ดูเวอร์เข้าใจไหมเดี๋ยวเราใช้แป้งหัวเล็กๆนะคะในการจุ่มแล้วก็มาลงใต้ตาล่างนิดนึง เห็นปะเสร็จแล้วเนี่ย ลุควันนี้โซจะติดขนตาด้วยนะคะ ตาคมมากอ่ะเดี๋ยวเรามาติดขนตานะขนตาวันนี้จะใช้ของ Cosluxe แล้วก็กาวติดขนตาของ Cosluxe เลยนะคะติดขนตาให้อยู่นะแนะนำให้ทากาวแล้วก็เป่าให้มันหมาดนะคะอย่าเพิ่งแบบทาแล้วติดเลย โซเหมือนจะทำคลิปสอนติดขนตาไปแล้วนะคะเดี๋ยว ไปดูย้อนกันได้ แล้วเราก็ เอากระจกมองต่ำๆนะคะ วางขนตาไว้ตรงกลางก่อนนะคะ จับ ด้านข้างด้านหน้าติดขนตาแบบนี้เนาะใช้มือช่วยก็ได้ ติดให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะดันขนตาจริงกับขนตาปลอมเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดด้วยอายไลเนอร์เนาะ โซไปทำอีกข้างหนึ่งแล้วมาเจอกันค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะข้างนี้เนาะแล้วก็โซจะบอก trick นะคะใครที่แบบติดขนตาไปแล้วแล้วตามันดูแบบ โบโบโล่งๆนะคะเราจะต้องเขียนอินไลเนอร์นะทุกคนซึ่งโซแนะนำเป็นอินไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ เราก็เอามา เขียน เขียนแบบ ไม่ต้องเข้มมากนะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่คอนแทคเลนส์ด้วยก็ได้นะ ใครยังเขียนคิ้วไม่เป็นนะคะโซก็สอนเขียนคิ้วไว้แล้วเช่นเดียวกันสำหรับมือใหม่นะคะไปดูกันได้เลยนะอ่าเสร็จแล้วนะคะการแต่งหน้ามันยังไม่เสร็จเท่านั้นค่ะทุกคนเราจะต้องมา contour เก็บกรอบหน้าก่อนเพราะว่ากลางคืนใคร เออใครที่มีปัญหาเวลาถ่ายรูปออกมาฉันก็แต่งหน้าสวยแล้วนะแต่ทำไมหน้าฉันลอยแกนี่เลยแกลืม contour ไปค่ะ แกแต่งแต่ผิวไปค่ะผิวแกสวยแล้วค่ะแต่แกไม่ได้ contour ค่ะหน้ามันเลยไม่มีมิติค่ะ ค่ะใช้ตัวเดิมเลย Cosluxe นะคะโซก็จะเอามาผสมกันเนาะสี ตรงโหนกแก้มลงมาแบบนี้ แต่ให้ระวังนะถ้าสี contour มันเข้มเกินหน้าเราจะดูไหม้เกินไปนะคะ เห็นไหมมันจะดูแบบหน้าเราดูยกกระชับดูเรียวดูมีมิติขึ้นมา เก็บปีกจมูกนะคะใครที่แบบปีกจมูกใหญ่นะก็เก็บปีกจมูกนิดนึง ใครที่ปีกจมูกเล็กตรงนี้ก็อาจจะไม่ต้องเก็บมากนะคะไฮไลท์อย่าเลือกสีขาวนะให้เลือกสีอมชมพูอมส้ม ก็จะได้ประมาณนี้โซจะเติมแบบ ครีมบัตรให้ดูนะว่ามันทาทับเมคอัพได้จริงไหมนะคะเนี่ยตัวนี้ไปได้เลยระหว่างระหว่างวันนะคะอุ้ยแก้มหายอะแกก็เอามาเติมได้เลย เราใช้แปรงหัวพุ่มใหญ่ๆกับแป้งอัดแข็งแบบนี้นะคะแตะๆเนาะ เซตทุกอย่างให้มันแบบ ละมุนนัว ในส่วนของทรงผมนะคะหวีจะใช้เป็นหวีแบบเป็นหวีปลายแหลมซี่เล็กก็ได้นะ เราก็จะใช้สเปรย์อันนี้จะเป็นสเปรย์อัดแบบให้ผมมันอยู่ทรงนะคะฉีดกับหวี แบบนี้เลย ห่างๆนะทุกคนก็แบ่งผมนะคะใครมีผมหน้ามาก็แยกออกมานะผมใครอยากได้ปอยหวานนะก็แบ่งผมออกมาด้านหน้านะคะ ให้ดูด้านข้างนะคะรวบเนาะแล้วเราก็ใช้หวีที่เราอัดสเปรย์เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่าคิดว่าเรารวบเรียบแล้วเนาะใช้ยางเส้นหรือยางอะไรสวยๆของเพื่อนๆได้เลยนะคะเราก็จับ มวยผมแบบนี้นะ ดูข้อมือนะคะบิด บิดดีๆนะคะฟึบ หมุน เหมือนมวยผมไปอาบน้ำมาทุกคน แต่ไม่ต้องสุดมากนะคะ เหลือปลายผมให้มันแหลมชี้แบบนี้นะคะให้มันเบี่ยงข้าง อุ๊ยแล้วเราก็เอายางมัดข้อไปเลยแบบนี้มันจะได้เหมือนแบบเป็นโขดหอยแบบนี้นะคะ อาจจะเอาสเปรย์เนี่ยฉีดมือ เนาะแล้วก็ลูบ มาจัดแต่ง หน้าม้าเราตรงนี้เพื่อนๆจะแบบใช้เครื่องหนีบม้วนงุ้มให้มันงอก็ได้อ่าเสร็จแล้วนี่ ไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วทุกคนเดี๋ยวโซจะพาทุกคนลงไปดูชุดแบบเต็มๆนะ ค่ะเดี๋ยวโซใส่พิกัดชุดไว้ให้เนาะราคาหลักร้อยเองทุกคนแต่ว่าแบบ สวยมาก Finish look ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆมือใหม่จะแต่งตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ใครอยากลงคอร์สมือใหม่หัดแต่งนะคะ ทักแชทได้เลยเนาะ หรือใครอยากซื้อเมคอัพต่างๆนะคะ ก็กดไปตามลิงก์ได้เลยนะคะ ส่วนอายแชโดว์ของโซนะคะ ก็ทักแชทอีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้โซด้วยนะ บ๊ายบาย.